สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับเนาะก่อนรอบดึกนะครับก็จะเป็นสามลาวนะครับลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับค่ำคืนของวันที่ สิบสี่นะครับกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม สำหรับแนวทางของเราเมื่อคืนนี้นะครับก็มาสายรูดกับสายเจาะนะครับ หลุดไปหนึ่งรอบนะครับพี่ๆฮานอยสามัคคีไอ้ลาวสามัคคีนะครับให้เก้ากับสามเนาะผลที่ออกศูนย์เก้าสี่กับ แปดศูนย์นะครับพี่ๆเนาะของเราก็ใครรูดที่เก้าเข้าไปที่เก้าสี่ตรงๆเน้นๆนะครับ ลาวสามัคคี vip ให้เก้ากับห้าผลที่ออกเก้าเจ็ดสามหนึ่งเก้าของเรารอบนี้ห้าไม่มาแต่ว่าท่านใดเอาเก้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับมาในตัวเจาะ ลาว vip ให้สามกับเจ็ดผลที่ออกแปดห้าห้าเก้าแปดนะครับของเราหลุดไปนะครับรอบนี้ ก็อย่างที่บอกนะครับมาเจาะนะครับเจาะสองรอบรูดหนึ่งรอบนะครับ ส่วนแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับพี่ๆเนาะชื่นชอบ แนวทางแล้วค่อยตามนะครับ ลาวสามัคคีนะครับ ผมได้ตัวเด่นเหมือนเดิมนะครับสามกับเก้านะครับพี่ๆเนาะสายรูดให้ไปที่เลขเก้านะครับ เก้าศูนย์นะครับผม เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าแปด สามศูนย์ สามสี่ สามแปด สามตัวให้ไปที่สามเก้าศูนย์นะครับ ส่วนลาวสามัคคี vip นะครับลาวสามัคคี vip คืนนี้ได้เลขแปดกับเลขสองนะครับสายรูดให้ไปที่ เลขแปด แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเก้า สองหนึ่ง สองสาม สองเก้านะครับสามตัวสองแปดหนึ่ง นะครับ ส่วนลาว vip นะครับผมลาว vip ลาว vip ผมได้เลขศูนย์กับเลขสี่นะครับพี่ๆสายรูดทำให้ไปที่เลขศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ แปด สี่ เก้า นะครับสามตัวให้ไปที่ สี่ ศูนย์ แปด นะครับผม นะครับแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมสามลาวก่อนรอบดึกนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามเนาะก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับสามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับเข้าไปทักทายสอบถาม นะครับกันได้นะครับผมเนาะก็ยินดีต้อนรับนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ